เอลี่ปล่อยเพลงใหม่อีกแล้ว มี feel สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Video นะครับก็วันนี้เรากลับมาฟังเพลงของเอลี่นะครับผมซึ่งปล่อยออกมาเมื่อกี้มั้งเมื่อกี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับก็คือมี feel นั่นเองเป็น featuring กับชาริสานะครับพี่เอิร์กแล้วก็รัตนิสามณีนะครับไปดูเลย bright มาก
อยากมีแฟนเว้ย
อยากมีสักคนที่ทำให้รู้สึกดีตื่นนอนตอนเช้าและ make me some coffee ก่อนนอนต้องคอยเลื่อนรถให้ฉันหน่อยคันนี้คันนี้คันหน่อย
โอ้ transition ดี
get me get me คำหน่อย Oh baby เธออย่าเข้ามาจ้องบ่อยเซ It's crazy ฉันก็อยากจะลองหน่อย ทนไม่ไหวแล้วล่ะนาทีนี้จะไม่ไหวกันเลยนะชีวิต
เพลงน่ารักมากเลยอะ
เธอทำไมมันเล่นแบบนี้ ขอลองดูหน่อยว่าตอนนี้มีใคร เข้ามาเข้ามามีใจ เข้ามาทำให้รู้สึก เป็นเธอได้ไหม You're the one I feel right เข้ามาเข้ามามีอะไร เข้ามาทำให้รู้สึกเป็นเธอได้ไหมแล้วฉันยังไม่มีแฟน เดี๋ยววาเลนไทน์ก็ไม่ได้มี plan แค่ใครสักคนแต่คงไม่มีใครแทนเธอได้หรอกเธอเข้ามาทำให้รู้สึก feel เธอได้ไหม
ที่ฉันยังโสดแบบนี้ก็คงจะเป็น The Groupie คริสต์มาสเพิ่งผ่านไปแต่ไม่มีใครมา kiss me Ho ho ho
อู้น่ารักอะ ตัดต่อน่ารักมากเลยอะ
Just wanna อยู่กับใครสักคนในทุกๆ festival และเหมือนว่าเธอจะตรงกับแบบที่คิดเอาไว้ Oh baby เธออย่าเข้ามาจ้องบ่อยเซ It's crazy ฉันก็อยากจะลองหน่อยทนไม่ไหวแล้วล่ะในทีนี้จะไม่ไหวกันเลยในชีวิตเธอทำไมมาเล่นแบบนี้ขอลองดูหน่อยว่าตอนนี้มีใครเข้ามาเข้ามามีใจเข้ามาทำให้รู้สึก
อู้
feel เป็นเธอได้ไหม You're the one I feel like เข้ามาเข้ามามีอะไรเข้ามาทำให้รู้สึก feel เป็นเธอได้ไหมแล้วฉันยังไม่มีแฟนเดี๋ยววาเลนไทน์ก็ไม่ได้มี plan แค่ใครสักคนแต่คงไม่มีใครแทนจะได้หรอกเธอเข้ามาทำให้รู้สึก feel เป็นเธอได้ไหม
หายใจไม่ออกอกฉันบึ้มบุ่มบุ่มและมันนี่ในกระเป๋าแบบว่าตุ้มตุ้มตุ้มออกไปรุ่มรุ่มรุ่มบัดบุรีบุรีต่อไปพาร์ตี้เอาสะโพกออกมา
เอออู้
shake it shake it และ get it get it get it get that man อยากจะได้อะไรฉันจะไป my man knock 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 touch trick or treat แล้วก็ออกออกออกก็ได้ Halloween ฉันไม่ใช่ pick me เพราะว่าฉันจะ pick you any many more เธอก็ลองไปคิดดูและปรัมปั๊มปั๊ม every time I miss you They become me my แต่ว่ากี้ฉัน fit you
แรปดีนะเอาดี
มันไล่เหล่านั้นอะแกล้งเหรอ ใครแกล้งเหรอใครเขาแกล้ง
ขอลองดูหน่อยว่าตอนนี้มีใคร เข้ามาเข้ามามีใจ เข้ามาทำให้รู้สึกเป็นเธอได้ไหม
ๆพี่นัทเต้นแก่มากเลยอะ
You wanna feel เข้ามาเข้ามามีไร
เอ้ยน่ารัก
รู้สึก
เป็นเธอได้ไหม ฉันยังไม่มีแฟนเดี๋ยววาเลนไทน์ก็ไม่ได้มี plan แค่ใครสักคนแต่คงไม่มีใครแท
โห โยชิ
นเธอได้หรอกเธอเข้ามาทำให้รู้สึก feel เป็นเธอได้ไหม
เอแคร์
เอลี่ชาลีแอน
โคตรน่ารัก อุ๊ยอุ๊ยยังไม่จบ
เอลี่ชาลีแอน
พี่สกายโคตรน่ารักอะเล่นด้วยเลยอะ MV น่ารักสุดๆ เออมันเป็นเพลงอันนี้นะน่ารักดีเนาะ แนวเพลงมันน่ารักดีอะ อันนี้ชื่นชม คนทำ จริงๆคน mix ชื่นชมคน mix จริงๆนะเมโยเจมแล้วก็ คนตัดต่อก็คนเดิมนะครับพี่วีวรวีนั่นเอง แต่ไม่ได้เขียนคนทำสีอ่ะ ก็น่าจะคนเดิม <laughs> น่าจะคนเดิม น่าจะเป็นทีมเดิมๆที่เราเห็นกันบ่อยๆในวงการ T-pop ไทย ก็สำหรับมี feel นะ เออเพลงมันมี feel มันน่ารัก feel มันน่ารักจริงๆ ชอบนะเนี่ย แล้วเพลงมันฟังได้เรื่อยๆ อันนี้ชื่นชมท่อนแรปแรปออกมาได้ smooth แล้วก็รู้สึกว่าคำมันน่ารักอะเออคำมันฟังง่ายมันฟังน่ารักอะไรเงี้ยแล้ว ก็ถือว่าฉลาดที่เอาพี่นัทมาแรปพอรู้สึกว่าพี่นัทน่าจะร้องไม่ได้ แล้วก็พอมาแรปก็เออดูเข้ากับ look ดีอะไรเงี้ย ส่วนตัว MV ก็ตามนั้นนะครับ น่ารัก ส่วนพี่นัทก็อวดแฟนเหมือนเดิม เออชื่นชมพี่สกายใช่ชื่นชมพี่สกายที่ยอมเล่นด้วย ก็ดูแบบดูเข้ากัน ดี ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปละ มี feel อะ